เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับในวันนี้ฮะ HAY DAY ครับได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับผมนะฮะเสียงเพลงนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับเสียงดนตรีนะครับฮาโลวีนนะฮะที่หลายๆคนรอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะอัปเดตมาสักทีนะฮะวันนี้ก็ได้อัปเดตมาแล้วเนาะนะครับหลังจากบ่าย3 โมงเป็นต้นมานะครับก็นะฮะอัปเดตมานะครับพร้อมกับ skin นะฮะสัตว์นะครับผมเนาะนะฮะเป็น skin ที่เป็น skin ที่แบบธรรมดาเนาะนะครับเป็น skin หมวกนะครับเป็นskin ฮาโลวีนนะครับเป็นธีมฮาโลวีนเนาะนะครับก็ skin ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นskin ฟรีนะครับผมที่คุณเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนให้สัตว์ของคุณในฟาร์มได้เนาะนะโดยที่ไม่ต้องเติมฟาร์มพันไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่า หมวกสัตว์อันนี้เนี่ยหรือว่าชุดสัตว์อันนี้เนี่ยเป็น ชุดสัตว์ประจำ ฤดูกาลนั้นอยู่แล้วเนาะนะครับแบบฤดูฮาโลวีนฤดูหนาวอะไรแบบนี้นะฮะก็ฤดูกาลนี้เป็นฤดูฮาโลวีนครับก็นะฮะมีอัปเดตมานะครับพร้อมกันเลยนะฮะสำหรับ การอัปเดตเนาะนะครับแล้วก็มีแพ็คมาใหม่ด้วยนะครับผมนี่ฮะเป็นแพ็คนะครับที่เราจะเติมเงินนะครับซื้อด้วยเงินจริงนะครับแล้วก็ได้เพชรมาด้วยแล้วก็ได้ของตกแต่งมาด้วยนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด3แพ็คนะครับที่เราต้องใช้เงินจริงเติมเนาะนะครับแล้วก็อีก2แพ็คเนี่ยเราสามารถใช้เพชรในการซื้อได้นั่นเองนะครับนะ นะครับก็ไปเลือกดูกันเอานะครับผมใครสนใจแบบไหนนะฮะใครอยากได้แบบไหนนะฮะก็ไปซื้อกันได้นะครับ นะครับผมรู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยแพ็คที่3เนี่ยผมว่ามันน่าจะคุ้มนะคุณผู้ชมนะครับมันได้ต้นไม้นะฮะต้นไม้ที่แห้งนะฮะต้นไม้ฮาโลวีนนั่นแหละนะครับ นะฮะก็แพ็คนี้นะครับก็จะอยู่กับเรานะครับผมไป ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็น่าจะเกือบ10 วันอยู่เนาะนะครับที่ผมไม่ทำคลิป มาบอกเนี่ยนะครับเพราะว่า มันผมรอให้ข้อมูลมันครบก่อนนะครับแล้วก็รอให้แบบ ให้มันแน่นอนก่อนนะครับผมถึงจะทำคลิปเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยหลอกมาแล้วนะครับผู้ชมนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะที่ว่าจะมีแพ็คเติมเพชรได้ของตกแต่งแบบนั้นแบบนี้มานะครับผมสุดท้ายมันก็ไม่มานะครับคุณผู้ชมนะฮะก็นั่นแหละครับผมโดนหลอกไปนะครับผมก็โดนต้มไปพร้อมๆกันเลยฮะพวกเราทุกคนนะครับโดนต้มไปพร้อมๆกันนะครับโดน HAY DAY ยูทูบเบอร์ต้มไปด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะนะครับก็สามารถไปกดฟังเพลงกันได้นะครับผมเป็น เพลงประกอบของตัวเกมเนาะนะครับเป็นเพลงฮาโลวีนนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่เล่นมาหลายปีแล้วก็น่าจะคุ้นหูคุ้นชินกันอยู่เนาะนะครับก็จะมาในช่วงนี้แหละครับผมช่วงเทศกาลฮาโลวีนเนาะนะก็จะอยู่กับเราไปยาวๆเลยนะครับจน จะถึงฤดูหนาวเลยเนาะนะครับดนตรีมันถึงจะเปลี่ยนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะฮะแล้วก็การแข่งม้าก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แข่งม้าสัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมก็ได้ลำดับที่ <laughs> รีบประมวลผลหน่อย ก็ได้ที่ โอ้ที่เท่าไหร่เนี่ยที่6นะครับโอ้โหนะครับโดนละแวกบ้านอื่นมาแซงนะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมนะครับก็โอเคนะครับแข่งม้าผมก็ได้ของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเลือกเอาเฉพาะของที่ผมอยากได้นะฮะผมจะไม่ทำการสับเพชรทั้งนั้นเพราะว่าเพชรทุกเม็ดมีค่านะครับคุณผู้ชม กดรับไป รับไปประมวลผลคะแนนอะไรไป โอเคนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะที่ผมลืมบอกไปนะครับก็คืออีเวนต์นะครับระดับโลกนะฮะที่เราไปช่วยเหลือระดับโลกกันเนี่ยนะครับก็สำเร็จนะฮะก็ได้ตามเป้าหมายนะครับเนาะก็ได้เพชรคนละ10เม็ดไปนะครับสำหรับใครที่ทำบรรลุอีเวนต์ระดับโลกเนาะนะครับก็จะได้เพชร10เม็ดมาคนละ10เม็ดนั่นแหละนะครับก็กดรับไปนะครับผู้ชมรับไปเลยนะครับเพชรฟรีนะครับผมเอาไว้เปิดบินแข่งม้าเพิ่มเนาะนะฮะโอเคแข่งม้าต่อไปนะครับเป็นแข่งม้าจับกระต่ายสุดชิลนะครับก็คือเราไม่ต้องไปแข่งกับละแวกบ้านอื่นเนาะนะฮะนะฮะไม่ต้องไปแข่งกับละแวกบ้านอื่นนะครับดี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 ฮะเพราะว่าสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาสู่ละแวกบ้านของผมเนี่ยก็มีเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหเกือบ10คนเลยนะฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามาร่วมกันนะฮะก็ขอให้อยู่ได้นานๆนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎให้ดีนะครับโอเคอีเวนต์ประจำวันนี้นะฮะก็จะเป็นอีเวนต์เปิดสวนขายนั่นแหละนะครับก็ใครที่มีของตกแต่งเยอะๆนะครับเหลือเฟือเหลือเฟือก็สามารถขายได้ที่หน้าฟาร์มของเราเลยนะครับ เนี่ยกดขายไปได้เลยนะเขาก็จะมาซื้อนะฮะแต่ว่าอันนี้เขายังไม่มานะครับก็คือเขาจะมีโอกาสมาซื้อนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมนะครับโอเคครับผมในสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย